วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัสสาวะเล็ดนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีวิธีในการดูแลรักษาด้วยตัวเองอย่างไรได้บ้างครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพนิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัสสาวะเล็ดนะครับผมว่ามีวิธีการดูแลรักษาด้วยตัวเองได้อย่างไรบ้างนะครับผม เ, เรื่องของปัสสาวะเล็ดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมันก็คือว่ามันเป็นปัญหาของคนไข้ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมการขับถ่ายได้นะครับอาจจะมีปัสสาวะซึมหรือเล็ดลอดออกมานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งมันอาจจะออกโดยโดยส่วนใหญ่จะออกมาประมาณครั้งละห้าซีซีถึงสิบซีซีนะครับซึ่งปัญหาอันนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับต่อเนื่องตามมานะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะทำให้เกิดความไม่มั่นใจมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นฉี่นะครับเรื่องของความสะอาดนะครับผมและทำให้เป็นอุปสรรคอันนึงนะครับในการที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะครับผม ไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ไม่ยอมออกจากบ้านนะครับก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่นะครับผมเรามาดูรูปแบบนะครับหรือชนิดของการกั้นปัสสาวะไม่ได้นะครับว่ามีลักษณะแบบใดบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็น stress incontinence นะครับก็คือว่าเวลาที่มีความแรงดันเกิดขึ้นในช่องท้องเช่นไอ จามเบ่งนะครับก้ม หยิบของ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือมีความดันเกิดขึ้นในตรงบริเวณมีแรงดันเกิดขึ้นตรงช่วงบริเวณช่องท้องเนี่ยและทำให้มีปัญหาปัสสาวะมันเล็ดออกมานะครับผมอันนี้เนี่ยนะครับเราจะเจอบ่อยนะครับในกลุ่มของผู้หญิงนะครับแล้วก็ มีบุตรนะครับแล้วก็คลอดลูก หนึ่งคนขึ้นไปนะครับมันจะมีปัญหาเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวกระบังลมนะครับหรือมันหย่อนตัวนะครับแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การกั้นปัสสาวะไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะครับผม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่า overactive bladder นะครับก็คือตัวกระเพาะปัสสาวะมันไวเกินนะครับก็คือปวดฉี่บ่อยๆนะครับผมก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกปวดฉี่เนี่ยก็คือ อาจจะเริ่มรู้สึกปวดฉี่ตอนที่มีปัสสาวะ น้ำ น้ำฉี่นะครับผมในกระเพาะปัสสาวะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วจะรู้สึกปวดเต็มที่นะครับปวดเต็มที่ที่แบบว่าไม่ไหวแล้วต้องเข้าห้องน้ำเลยเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบซีซีนะครับแต่ในกลุ่มของคนไข้ที่มีภาวะกระเพาะปัสสาวะไวเกินเนี่ยนะครับ เขาจะปริมาตรปัสสาวะเพียงแค่นิดเดียวนะครับมันก็จะกระตุ้นการปวดฉี่อย่างรุนแรงแล้วคนไข้รู้สึกว่าทนไม่ได้นะครับจะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำนะครับผม อันดับที่สามก็คือเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น overflow incontinence นะครับ อันนี้ก็คือเกิดบ่อยในกลุ่มของผู้ชาย สูงอายุนะครับ และมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับ แล้วก็มีการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะนะครับ และมันก็ทำให้เหมือนกับว่าลูกโป่งเนี่ยมันถูกอุดไว้นะครับ เราบิดมันก็กระเพาะปัสสาวะก็เหมือนลูกโป่งมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันรับไม่ไหวมันก็จะมีการเล็ดลอดออกมานะครับ อันนี้ครับเรียกว่าเป็น overflow incontinence นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าเป็น neurogenic bladder นะครับก็คือมีการบาดเจ็บของเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บของสมองนะครับคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสมองบาดเจ็บนะครับหรือคนไข้ที่มีอาการบาดเจ็บของกระดูกของไขสันหลังเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในแต่ละวิธีเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยจะมีวิธีการรักษาที่จำเพาะที่แตกต่างกันนะครับผม เรามาดูสาเหตุในภาพรวมนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะกั้นปัสสาวะไม่ได้มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกอายุที่มากขึ้นนะครับในกลุ่มของผู้หญิงเนี่ยแล้วก็คลอดลูกแบบธรรมชาตินะครับมีโอกาสที่พออายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยกระบังลมจะหย่อนนะครับแล้วก็มีปัญหาอาจจะทำให้เกิดการปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะได้นะครับในกลุ่มของผู้ชายที่อายุมากขึ้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตนะครับเช่นเดียวกันครับก็อาจจะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะเช่นเดียวกันนะครับผม โรคประจำตัวนะครับในบางคนที่ไข้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับผมภาวะซึมเศร้าใช้ยาบางตัวนะครับก็จะส่งพวกนี้ก็จะล้วนจะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะเช่นเดียวกันครับผมภาวะท้องผูกเรื้อรังนะครับอันนี้ก็เป็นได้ในการเนื่องจากว่าพอท้องผูกเรื้อรังปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีก้อนอะไรไปดันหรือว่ามีการระคายเคืองกับบริเวณกระเพาะปัสสาวะแล้วก็จะกระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันถูกมันระคายเคืองแล้วอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายได้นะครับผม ในกลุ่มของคนไข้ที่มีประวัติถูกได้รับการผ่าตัดนะครับในบริเวณอุ้งเชิงกรานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ่าเนื้องอกนะครับหรือในกรณีที่มีผ่าคลอดนะครับหรือว่าผ่าในช่องท้องเนี่ยก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายได้นะครับผม สำหรับการรักษาด้วยตัวเองเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือคงจะต้องงดเรื่องของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็กาแฟนะครับเนื่องจากพวกนี้จะมีคาเฟอีนคาเฟอีนเนี่ยนะครับมันจะช่วยในการขับปัสสาวะออกมานะครับเพราะฉะนั้นในกรณีคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเพราะฉะนั้นจะต้องลดปริมาณการดื่มกาแฟนะครับวันหนึ่งก็แก้วเดียวเพียงพอแล้วนะครับอย่าเยอะกว่านี้นะครับไม่งั้นมันจะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะได้นะครับ อันต่ออันดับต่อไปก็คือเรื่องของการดื่มน้ำนะครับควรจะดื่มน้ำในวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณสองไม่เกินสองลิตรนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าเราดื่มเกินสองลิตรเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณปัสสาวะเยอะขึ้นแล้วก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมการขับถ่ายได้นะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับช่วงเวลาหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะครับอาจจะต้องลดปริมาณการดื่มน้ำลงนะครับผมก็คือในช่วงในในในเดทในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราก็ดื่มตามปกติแต่ว่าหลังหกโมงเย็นช่วงเวลาที่เราใกล้จะนอนแล้วเนี่ยนะครับควรจะ ลดปริมาณการดื่มน้ำลงนะครับไม่งั้น มันจะ เรื่องของการปัสสาวะเล็ดที่เกิดขึ้นมันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับการนอนได้แล้วพอมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนเนี่ยปัญหาอื่นๆมันก็จะรวนนะครับเกิดขึ้นตามมาอีกหลายอย่างนะครับผม อันดับต่อไปนะครับผมก็คือ ลดน้ำหนักตัวนะครับในกรณีคนไข้ที่มี ค่าน้ำหนักตัวที่มากกว่าปกตินะครับก็ควรจะต้องควบคุมน้ำหนักตัวให้ดีนะครับผมแล้วก็เนื่องจากเวลาที่อ้วนนะครับไขมันไปจุกที่ช่องท้องนะครับก็จะส่งผลเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะได้นะครับผม รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับผมแล้วก็ช่วยช่วย เพื่อที่จะไม่ให้ท้องผูกนะครับมีกากใยที่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเนื่องจากภาวะท้องผูกเรื้อรังก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันดับต่อไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับลองปรึกษาแพทย์นะครับบางทีอาจจะต้องงดยาบางตัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขับที่เร่งการขับปัสสาวะเช่นยาความดันบางตัวนะครับหรือยาภาวะต้านซึมเศร้าบางอันก็คือจะส่งผลเกี่ยวกับการ เรื่องของการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้ครับผม ในกรณีที่เราจะต้องออกไปข้างนอกนะครับเราจะต้องรู้รู้จักวิธีการดูแลตัวเองนะครับอาจจะใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ฉี่มันออกมาเลอะเทอะนะครับเปื้อนเสื้อผ้า แล้วก็เป็นการเสริมความมั่นใจ การออกกำลังกายอันนึงนะครับที่สามารถที่จะช่วยลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น pelvic floor exercise นะครับหรือ Kegel exercise ก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่บริเวณอุ้งเชิงกรานนะครับและ จะสามารถช่วยลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้นะครับผม ซึ่งวิธีการออกกำลังกายเนี่ยผมเคยออกกำลังกายอุ้งที่อุ้งเชิงกรานเนี่ยนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนท่านผู้ชมสนใจอยากไปดูก็ลองติดตามดูในวิดีโอที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับไม่งั้นถ้าอธิบายลงรายละเอียดในวันนี้คลิปมันอาจจะยาวเกินไปครับนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็แหละครับผมเป็นการดูแลด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับในกรณีที่มีการปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะนะครับถ้าดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วไม่ดีควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับคุณหมอก็จะ ตรวจประเมินนะครับแล้วก็อาจจะมีการให้ยานะครับแล้วก็ในกรณีที่ให้ยาแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดซึ่งคุณหมอที่ดูแลคุณอยู่ก็จะเป็นคนให้คำแนะนำต่อไปครับผมเอาละครับวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ